สวัสดีครับผมอ่าช่วงนี้ก็ช่วงปลายเดือนนะครับผมตุลาคมนี้แล้วนะครับสำหรับนะครับผม L ห้าสองสองแปด ตอนนี้รถออกเยอะมากนะครับภูผาก็ไปเบิกทองนะครับผมนี่ทองคำแท้นะครับผมอ่ามีบัตรรับประกันให้ด้วยนะครับผมแถมให้ไปกับ L ห้าสองสองแปด นะครับผมฟรีดาวแต่ว่ามีทองแถมให้นะครับ อ่าอุปกรณ์ครบสามชิ้นใช้ก่อนผ่อนปีหน้ายังอยู่เดือนสุดท้ายแล้วนะครับตุลาคมนี้นะครับผมรีบๆมาจองเลยใช้แต่เอกสารในการออกรถนะครับผมค่างวดเป็นยังไงนะครับก็ไม่สูงนะครับงวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน พอถึงรอบปีนะครับผมเราจ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับหรือว่าอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับปีหน้าไม่มีงวดใหญ่ก็มีจ่ายงวดย่อยเพียงละ หนึ่งพัน หนึ่งพัน นะครับผมอ่าได้อุปกรณ์ครบสามชิ้นนะครับตัวรถใบดันดินแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู body นะครับผม ไม่โฉบเฉี่ยวพรีเมียมมากนะครับสำหรับ L ห้าสองสองแปด นี่ตัวนี้ก็บริการจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศไปเลย นะครับรถแทรกเตอร์ใหม่นะครับ โอ้ถังน้ำเห็นไหมครับผมสีเขียวด้านหลังก็ อ่าเป็นของแจกของแถมให้กับลูกค้าเป็นขวัญถุงนะครับผมอ่าให้กับลูกค้านะครับผมของขวัญปีใหม่ นะครับอ่าถ้าลูกค้าสนใจนะครับผมสามารถสั่งจองกับภูผาทางออนไลน์ได้หรือว่าจะมาจองรถที่ร้านก็ได้คูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี นะครับผมแล้วก็นี่นะครับผม L สี่ศูนย์สองแปด ก็ไม่ต้องน้อยใจไปแถมทองให้เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ L สี่สิบ นะครับกับ L ห้าสิบสอง ตอนนี้รถออกเยอะมาก นะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ครบสามชิ้นเหมือนกัน นะครับงวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน พอถึงรอบปีจ่าย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อ่าหรือว่าอีกตัวหนึ่งปีหน้าไม่มี นะครับตัวงวดใหญ่นะครับจ่ายงวดย่อยเพียงละ หนึ่งพัน หนึ่งพัน แบบนี้ก็ได้เดี๋ยวทักมาสอบถามผู้ภัยที่นึงถ้ายังไม่เข้าใจรายละเอียดที่ชัดเจนหรือว่ายังไงนะครับผมติดต่อสอบถามนะครับผมอ่าเซลล์ภูผาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าสี่เซลล์ภูผานะครับผมดูคลิปแล้วถูกใจฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกับกระดิ่งนะครับผมให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงด้วยนะครับอย่าลืมมาเอาทองกันเยอะนะครับ